อ้าวนี่อ้าว กิน
วิ่งแล้วดูตัวน้อยวิ่งแล้ววิ่งโคตรไวอ่ะ วิ่งไวมากดูตัวน้อยน่ะ
อ๋อเห็นละเห็นละ
สองตัวสามตัว
เห็นละเห็น
โอ้โห เห็นกันหมดเลยกู อ๋อ นู่นน่ะนะ
มันอยู่ริม
โอ้ ต้องไปนู่นละมั้งทางนั้น
มี
มากับลูกมากับลูก
ลูกน้อยอยู่ตัว
นั่งลงนั่งลงบังกล้องนะลูกนะ
นั่งลงลูกน้ำนั่งลง
ตรงโอ้ตรงนู้นเด็ดตรงนี้เห็นอย่างเดียวเลย
เลย
สองตัว สองตัวมีขวามืออีกตัวขวามือ
อุ้ยตัวน้อยน่ารัก
ไกลไป
โอ้โหตรงนู้นนี่เต็มเต็มเลย มา
ตรงนี้ก็บันทึกอย่าง
อุ้ยตรงนู้นเขาได้ถ่ายแบบเต็มเหนียวเลยอ่ะ
ไปดิครับ ไปยังทัน เดินไปยังทัน
โอ้โหเล่นโป่งเลย โอ้โห
ไปดิพี่ต้อม
เดี๋ยวเขากลับมาหาเรา
ไม่มาโคนต้นนี้นะกำลังสวย
ได้
ช้างป่า
มันถ่ายไม่นิ่งอ่ะ ถ่ายไปมันก็ต้องมีเมมมาก่อน
มันไกลอะนะ
มันไกลนี่มันเห็นไม่สวย
เดิน
มันมีอีกตัวอยู่ข้างใน นะ
เขาแม่ลูกหรือเปล่า
โป่ง
พี่ต้อมถ่ายที่เป็นแบบตรงนี้ยังไงนะ
อะไร
โตตรงเนี้ย นี่อ้าวลูกมัน อ้าวนี่อ้าว กิน
วิ่งแล้วดูตัวน้อยวิ่งแล้ววิ่งโคตรไวอ่ะ วิ่งไวมากดูตัวน้อยนะ
อุ้ยตรงนู้นต้องเฮแน่ๆ
ตัวน้อยวิ่งโคตรไวอ่ะ เดี๋ยวมันมีตัวใหญ่
มันต้องไปรับตัวไหน
ขวาอีกสองตัวสองตัวนั่นออกมาแล้วนั่นน่ะแกว่งงวงอยู่นั่นน่ะ
ขออนุญาตบัง